สุดยอดเนาะ ยอมรับเลยว่าประเทศไทยนี่เพิ่นแบบว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอีหลีครับผม เวลาเจอวิกฤตเนาะ จะมี
ทานข้าวค่ะ ทานข้าวค่ะ
ครับผม ยังครับ มีอะไร
ข้าวคลุกน้ำพริกกับแกงเขียวหวานไก่ค่ะ
เอาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีเด้อ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ทุกท่านค่ะ วันนี้น้องแพรวาจะมาพูดถึงเรื่องความพร้อมของคนไทยและน้ำใจของคนไทยที่มีให้แก่กันเอง เจอสถานการณ์หนักหน่วงขนาดไหนนะทุกคน น้อยมากที่เราจะเห็นการที่คนไทยออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่ารอบๆ อาเซียนที่เกี่ยวกับไทยนะทุกคน เชื่อไหมคะว่าคนไทยเขาให้การช่วยเหลือและสนับสนุนกันเองจ้ะ สุดยอดน้ำใจของคนไทยมากล้นเหลือเฟือจริงๆ ทุกคนค่ะ บ่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดนะ ไทยก็ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากประเทศอาเซียน หรือว่าในบรรดาประเทศเพื่อนบ้านนะทุกคนเนาะ อันนี้คือบ่หนักหน่วงจริงๆ จะบ่มีการที่ไทยจะได้ขอความช่วยเหลือ เพราะว่าคนไทยนะคะ ให้ความช่วยเหลือและส่งกำลังแรงใจให้กันเอง ล่าสุดนะทุกคน ที่เป็นข่าวเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้ทางฝั่งไทยเนาะ ก็คือเหตุเกิดแผ่นดินไหวนะ ซึ่งจุดเริ่มต้นกะบ่ได้มาจากประเทศไทยนะคะทุกคน แต่เป็นที่พม่านั่นเอง และทางพม่าก็มีการสูญหายนะคะ หลายต่อหลายคนนะคะ หนักหน่วงมากๆ อันนี้แพรวากะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะทุกคนเนาะ ที่ว่ามันเป็นภัยธรรมชาติ และก็เชื่อเลยว่าบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นทุกคน แต่เฮามาเบิ่งทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นจะมีการช่วยเหลือหลายๆ คนเลย บ่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆ นะทุกคน หรือว่าแม้แต่กระทั่งชาวไทยด้วยกันเอง บริจาคอาหาร ข้าวของเครื่องใช้นะคะ ทั้งที่บุคคลที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงก็คือ ชาวแรงงานนะทุกคนค่ะ ชาวแรงงานเนาะ ซึ่งบ่แม่นประชาชนคนไทยนะคะทุกคน หลักๆ เลยแรงงานเนี่ยที่ทำงานก่อสร้าง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นแรงงานต่างด้าว แต่ว่าเขาก็ทำงานถูกต้องตามกฎหมาย แต่ไทยไม่เคยทิ้งเพื่อนร่วมโลกด้วยกัน มูลนิธิหน่วยกู้ภัยต่างๆ นะคะ ค้นหานะทุกคน และก็ให้การสนใจ ให้การช่วยเหลือแม้กระทั่งบุคคลสำคัญในไทยนะทุกคน หรือว่ากับนายกเพิ่นเนาะ หรือว่าอิหยังต่าง มูลนิธิหลายๆ ภาคส่วนนะคะ เรื่องราวจะเป็นแนวใดคะ เป็นอย่างที่แพรวาได้เว้าไปบ่นะคะ แพรวาบอกเลยว่าถึงแพรวาจะอยู่ลาวนะคะ แต่ว่าความรู้สึกดีๆที่มีให้คนไทยนะคะ และก็ยังซาบซึ้งอยู่เสมอว่าไทยเขามีความพร้อมจริงๆ และเขาช่วยเหลือกันจริงๆนะทุกคน บ่ว่าจะเกิดอิหยังขึ้นเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิป แพรวาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คลิปวิดีโอต้นฉบับบ่าวนุลูกลาวใต้นะทุกคน เพื่อลงพื้นที่ในหลายๆบ่อนเนาะ จากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมไปพร้อมๆกันเลยจ้า
ใครหิวก็มาแวะตรงนี้นะพี่เนาะ แจกฟรีวันนี้
มาเลย
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับ
น้ำผัดไทยพระราชทาน
จ้า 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 อ๋อ ครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะ จากพระราชทานนะครับ
แจกก๋วยเตี๋ยว
โอ้ พี่น้องเอ๋ยนะครับ โครงการพระราชทานนะครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ โครงการเนาะ นะครับ ครัวพระราชทานนะครับผม พี่น้องคนไทยใจดีนะครับ หรือว่าคนไทยนี่แบบ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องนะครับผม ที่เนาะ อยู่ประเทศไทยนะครับ ที่ช่วยเหลือกันนะครับ เวลาวิกฤต เวลาเจอนะครับ เรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะครับผมเนาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม พระองค์ท่านนะครับ ไม่เคยทิ้งนะครับผมเนาะ พระราษฎรของพระองค์ท่านนะครับผม พี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ นะครับผม ป๊า พี่น้องนะครับ ความพร้อมฝั่งไทยนะครับผม เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เวลาประเทศไทยเนาะพี่น้องเอ๋ยนะครับ เจอวิกฤตนะครับผม เบิ่ง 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 รถป่อเต็กตึ๊งพี่น้องนะครับ หรือว่ารถกู้ภัยเพิ่นนะครับ พุ้นพี่น้อง จอดเรียงแถวกันเลยครับ สอดพุ้นเลยครับ ป๊า พี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่แหละครับ ประเทศไทยเนาะ ความพร้อมแบบว่าสุดยอดนะครับผม ความพร้อมเพิ่นมีถ้วนหน้านะครับผม หรือว่าความพร้อมแบบ
มีหลายภาคส่วนนะคะ
สุดยอดเลยนะครับเห็นบ่ พุ้นนะครับมี
มีหลายภาคส่วน ป่อเต็กตึ๊งหลายหน่วยงานนะคะ
ยาวเหยียดนะครับ โอ้ นะครับ สุดยอดมากครับผม ฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้องครับ สบายดีเด้อครับผม พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ลงมานะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องเนาะ
ประทับใจทุกครั้ง
นะครับ เบิ่งครับผมเนาะ มื้อนี้นะครับ มาฮอดจอดถึงพี่น้องสถานที่นะครับผม แต่สิ่งที่ผมทึ่งกว่านั้นนะครับ พี่น้องได้เห็นน้ำใจนะครับ ของคนไทย เห็นบ่ครับ ทางด้านหลังผมเนาะ เป็นรถป่อเต็กตึ๊งนะครับผม เป็นโครงการนะครับ พระราชทานต่างๆนะครับ ที่นะครับ ประเทศไทยเพิ่นนะครับ จัด หรือว่าร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้องนะครับ บริจาคของเนาะ บริจาคอาหารการกินพี่น้อง โอ้ย เห็นแล้วก็นี่แหละครับผม น้ำใจของคนไทยนะครับ เวลาเพิ่นเจอวิกฤตนะครับ เวลาลำบากเนาะ คนไทยแบบฮักแพงสามัคคีกันดีๆนะครับผม ยอมรับเลยครับผม เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจั่งใดนะครับผมเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับพี่น้อง บรรยากาศภายในงานนะครับ โอ้โห พี่น้องครับผม เห็นบ่ครับ ความมีน้ำใจนะครับผม ของคนไทยนะครับ เวลาเจอวิกฤตนะครับ เวลานะครับ คนไทยเจอวิกฤต เห็นบ่ครับพี่น้อง มูลนิธิต่างๆเนาะ เพิ่นจะมีแบบ นะครับผม บริจาคนะครับรับบริจาคต่างๆเนาะในการช่วยเหลือกันนะครับผมป๊าด สุดยอดนะครับผมความพร้อมเนาะหรือว่าความมีน้ำใจนะครับของคนไทยเพิ่นเห็นบ่ครับ มูลนิธิต่างๆเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะ นี่แหละครับผมคนไทยจะมาซอยนะครับผมซอยเหลือกันนะครับเวลาลำบากนะครับ สวัสดีเด้อครับพี่น้องครับผมเนาะมื้อนี้ผมมาอัปเดตนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วผมก็ไม่ได้มานะครับผมวันนี้มานะครับ ผาเห็นจะๆเลยครับพี่น้องเนาะครับผม สิ่งที่เห็นนะครับผมกับสิ่งที่ผมได้สัมผัสมานี้ครับพี่น้องเป็น นะครับผมเรื่องที่น่าประทับใจที่สุดเนาะ เห็นบ่ครับ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับบริการด้านอาหารนะครับผมนี่ครับ เพิ่นจะมีนะครับด้านอาหารเนาะ นี่แหละครับผมด้านอาหารจะมีนะครับ บริการฟรีพี่น้องป๊าครับผมเห็นบ่ ครับผมพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยบริการฟรีนะครับผม สุดยอดครับ อันนี้ก็จะมีเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นทำ อาหารครับพี่น้อง เนี่ยครับ อันนี้ฟรีนะครับผมป๊าพี่น้องสุดยอด อันนี้ฟรีเนาะเนี่ย โอ้ครับผมเห็นบ่เครื่องที่นะครับผมมาบริจาคเนาะส่วนมาก คนไทยเขาใจถึงพี่น้องเลยนะครับช่วยกัน น้ำใจพี่น้องครับเห็นบ่บริการน้ำฟรีนะครับ น้ำฟรีๆเนาะ อันนี้ครับผม ผมอยากให้ดูนะครับพี่น้องเนาะว่าเพิ่นนะครับมีน้ำใจต่อกันดีๆนะครับผมเวลา คนไทยลำบากเนาะก็ประมาณนี้นะครับ เบิ่งเลยครับผมพี่น้อง จะมีหลายหน่วยงานนะครับที่เขามาซอยเหลือกัน นี่ครับผม นี่เนาะครับอาหาร อาสามูลนิธินะครับกตัญญูช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ก็จะมีอาหารเนาะแจก โอ้ครับความพร้อมเพิ่นนะครับ รถพยาบาลพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับผม บอกเลยคำเดียวว่าถึงว่า ฝั่งไทยจะเจอวิกฤตส่ำใดพี่น้องนะครับแต่ความพร้อมเนาะ ความพร้อมเพิ่นจัดเต็ม ความพร้อมนะครับจัดเต็มจัดเต็มนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ๋ย เนี่ย มีโรงทานของพระอาจารย์นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเอ๋ยมูลนิธินะ เนี่ย ถึงว่าสิเจอวิกฤตนะครับส่ำใดเนาะแต่เพิ่นก็ยัง นะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับพี่น้องเวลาเพิ่นเจอความลำบากเนาะฝั่งไทยเพิ่นก็ จัดหนักจัดเต็มนะครับช่วยเหลือกันแบบนี้นะครับ เบิ่งเด้อครับผมรถเนาะ มูลนิธินะครับป่อเต็กตึ๊งนะครับต่างๆนะครับครบเครื่องพี่น้อง นี่ครับผมเป็นรถเนาะที่ เอามาอพยพนะครับคนเจ็บ โอ้นะครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่น อันนี้เป็นจุดที่นะครับแยกย้ายเนาะคนเจ็บ อ๋อครับความพร้อมความพร้อม ความพร้อมเพิ่นสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยนะครับผมนะ คือความพร้อมสุดยอดมากครับ นี่นะครับผมหลายๆประเทศเนาะ โอ้บักห่านี่มากับไผ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมเป็นบอกหน่วยนะครับ หน่วยสงเคราะห์ผู้ประสบภัยนะครับผมมูลนิธิสงเคราะห์นะครับ เบิ่งครับผมนักข่าวนำมาเต็มครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เนี่ย โอ้เนาะนักข่าวนักกล้อง เต็มนะครับ นี่ครับ
ทั้งไทยและต่างประเทศ
คือเข้าไม่ได้นะครับผมตอนนี้เนาะคือแบบเนี้ยครับหน่วยงานหลายๆมูลนิธินะครับผมเพชรเกษม นี่ครับหลายหน่วยงานด้วยครับผมพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นะครับบริการน้ำฟรีนะครับผม ถูกพี่น้องนะครับเห็นบ่ สุดยอดครับผมเห็นแบบนี้ผมยอมรับเลยว่า นี่นะครับน้ำใจไว้เนาะ ช่วยเหลือกัน พี่น้องนะครับโอ้โหเนาะ เนี่ย สุดยอดสุดยอดน้ำใจนะครับ เนี่ย อ๋อโครงการนะครับพี่น้องนะครับ โครงการพระราชทานนะครับพี่น้อง ประเทศไทยพี่น้องนะครับผมถึงว่าสิเจอวิกฤตนะครับส่ำใดเนาะนะครับผม นะครับหลายหน่วยงานพี่น้องนะครับผมและนี่ที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับผมที่เห็นตรงหน้าผมเนาะเป็นนะครับโครงการน้ำนะครับผมพระทัยนะครับผมพระราชทานนะครับพี่น้อง สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับผมใน
น้ำขนมนมเนย
พระบรมวรานะครับ
ไม่ต้องห่วงเลย
สุรปถัมภ์นะครับสนับสนุนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องโอ้ครับผม
ของกินเพียบ แต่ที่ลาวนี่น้ำนี่ก็ แทบจะไม่มีให้กินแล้ว
นะครับนี่เห็นบ่ครับ หลายหน่วยงานครับพี่น้องนะครับที่เพิ่นมาซอยนี่ครับผมพี่น้อง
ขนาดน้ำซื้อแท้ๆกว่าที่เขาจะเอามาส่งเราก็ยังรอนาน
ครับโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนะครับผม
ว่าแล้วเราอีกนี่ที่ลาวมาที่ไทยนี่แบบ
สงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับ
น้ำ ฟรีเนี่ยก็จะ
โหนะครับผมพี่น้องเห็นบ่ครับ
แบบ มีแต่น้ำ
สุดยอดเนาะยอมรับเลยว่าประเทศไทยนี่เพิ่นแบบว่า
เอาไปซื้อนี่
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันดีๆครับผมเวลาเจอวิกฤตเนาะจะมีแบบโครงการต่างๆนะครับผม หลายหน่วยงานนะครับพี่น้องที่มาช่วยเหลือกันนะครับเห็นแบบนี้เนาะบอกเลยว่าเมืองไทยนี่นะครับ ถึงมันจะเจอวิกฤตส่ำใดครับผมแต่คนไทยเพิ่นมีน้ำใจต่อกันแฮงครับ นี่ครับผมแจกฟรีเลยครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับพี่น้อง เนี่ยแจกฟรีแจกฟรีครับ
ทานข้าวค่ะทานข้าวค่ะทานข้าวหรือยังคะ
นี่ครับผม ยังครับมีอะไร
ข้าวคลุกน้ำพริกกับแกงเขียวหวานไก่ค่ะ
เอาเข้าครับพี่ครับ
ข้าวน้ำพริก
ครับผมขอบคุณมากครับ
คลุกน้ำพริกลงเรือนะคะ
นี่ครับ ใครหิวก็มาแวะตรงนี้นะพี่เนาะแจกฟรีวันนี้
เชิญมาเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดครับขอบคุณมากครับ
น้ำพระไทยพระราชทานค่ะเข้ามาเลย
จ้าจ้าจ้าอ๋อครับผม
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องเนาะจากพระราชทานนะครับ
แจกก๋วยเตี๋ยว
โอ้พี่น้องเลยนะครับโครงการพระราชทานนะครับผม นี่ครับผม เนี่ย โหนะครับพี่น้องครับนี่ครับผมไล่มาแล้วเนาะข้าวฟรีนะครับเนี่ย ทุกหน่วยงานพี่น้องนะครับผม เนี่ยพี่น้องของว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เนี่ยโครงการนะครับของพระราช โครงการนะครับผมพระราชทานนะครับ คือว่าเจอวิกฤตนะครับคนไทยเนาะใจดีนะครับทั่วถึงกัน หลายหน่วยงานนะครับพี่น้องเนาะมาซอยเหลือกันนะครับ นี่นะครับผม เนี่ย นี่ครับพี่น้องเนาะผมเห็นความพร้อมของเมืองไทยนะครับผมนี่ป้าพี่น้องนะครับมูลนิธินะครับมีทุกหน่วยงานพี่น้องมาร่วมกันอยู่ตรงนี้เนาะ ยอมรับเลยครับว่าความพร้อมเนี่ยแบบสุดยอดนะครับ เบิ่งพี่น้องนะครับโปรเต็กตึงนะครับมาแบบเป็น นะครับเป็นกองเลยนะครับพี่น้องนะครับเห็นบ่หน่วยงานต่างๆนะครับ มีทุกอย่างนะครับเห็นบ่ มูลนิธิแม่นาคนะครับแม่นาคพระโขนงนะครับ เนี่ย นะครับมูลนิธิ โปเต็กตึงนะครับสายด่วน พุ่นพี่น้องเอ้ย ครบเครื่องครบเครื่องครับพี่น้อง เนาะจอดเดี้ยนทลายนะครับผมล่อนะครับ ล่อซอยเดือนะครับพี่น้องนะ เนี่ยพี่น้องสุดสายตานะครับสุดสายตาเลย คุณพี่น้อง ความพร้อมบ้านเพิ่นนะครับสุดยอดนะครับ โอ้สุดสายตาพี่น้องนะครับ เนี่ยครับผม ความพร้อมมันแตกต่างกันครับผมเนาะ กับฝั่งบ้านผมนะครับ ในการที่แบบว่าเวลาคนไทยพี่น้องนะครับ เจอวิกฤตต่างๆ เนาะ เพิ่นก็สิแบบว่าร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ช่วยเหลือกันแบบนี้แหละครับ นี่ครับผม 1418 พี่น้อง มูลนิธินะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ นี่จะเป็นคนนำอาหารนะครับผม มาบริจาคเนาะ นี่แหละครับ เห็นบ่ เพิ่นช่วยเหลือกันนะครับ เนี่ย อาจจะเป็นนะครับผม หลายประเทศนะครับผมนะ มา นี่พี่น้อง เห็นบ่ ยาวฮอดพุ้นเลยครับ สุดพุ้นพี่น้องเอ๋ยนะครับ สุดถนนเลยครับผม เนาะ ยอมรับเลยครับ ความพร้อมแบบว่าสุดยอดนะครับ นี่ ผมเดินมาเนี่ยแบบว่า โอ้โห พี่น้อง จอดสุดสายตานะ นี่แหละครับ อยากให้เห็นนะครับ ว่าความพร้อมฝั่งไทยนี้นะครับ เวลาเจอวิกฤต เจอความลำบากเนาะ เพิ่นแบบช่วยเหลือกันนะครับ ได้ท่วงทันท่วงเวลา ย้อนแบบนี้แหละครับ ความพร้อมบ้านเพิ่นเนาะ แบบว่าถึงว่าครั้งยิ่งใหญ่นะครับ มันจะเสียหายหลายอย่างนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งภาพรวมแล้วนะครับ ความพร้อมของพี่น้องชาวไทยเพิ่นเร่งนะครับผม เห็นบ่ครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบ
หาทั้งกลางคืนกลางเว็นพี่น้องนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง
ได้ชมได้เบิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอชื่นชมจากใจจริงเลย บ่ได้อวยนะทุกคน ไม่ได้อวยเลย ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าความพร้อมในไทยมีพร้อมแบบเต็มร้อย เต็มเหนียวจริงๆ นะทุกคนค่ะ บ่ว่าจะอยู่จุดใดนะคะ เกิดสถานการณ์ใด อันนี้คือ ซึ่งแตกต่างกับที่บ้านของแพรวามากๆ นะทุกคน แตกต่างมากๆ เลย แบบเอาง่ายๆ เลยว่าไม่อยากจะกล้าเปรียบเทียบ หรือว่าไม่อยากจะกล้าพูดเลย เพราะว่าคือถ้าหากว่าเหตุการณ์แบบนี้เนาะ เกิดที่บ้านนะ แพรวาคงไม่รู้เลยว่าเราจะรับมือยังไง และเราจะมีสำนักข่าวหรือว่ามีคนให้ความสนใจขนาดนี้ไหม แล้วมีการช่วยเหลือในการข้าวปลาอาหาร หรือว่าผู้ที่มาช่วยค้นหาได้ขนาดไหน ซึ่งบอกเลยค่ะว่าที่อยู่ฝั่งไทยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมเรื่อง รถหรือว่าถนนหนทางทุกคน หรือว่าแพทย์หมอพยาบาลหน่วยกู้ภัยต่างๆเนาะ หนำซ้ำนะคะที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือเรื่องอาหารการกินน้ำที่อยู่ที่พักที่อาศัย คือเขามีความพร้อมให้ทุกๆอย่างจริงๆ มันตื้นตันใจทุกคนค่ะ ตื้นตันใจมากๆเนาะ และก็ขอชื่นชมจากใจจริงๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดนั่งอยู่ที่ลาวเนาะ ไม่ใช่แค่ตัวแพรวาเองนะ บุคคลในครอบครัวที่เห็นข่าว เขาก็ยังบอกเลยว่า โอ้โห ไทยเนี่ยรายงานทุกสถานการณ์ แล้วเขามีความพร้อมทุกสถานการณ์จริงๆ มีการค้นหา มีการบอกรายละเอียด เวลาที่คนที่เขาได้รับข่าวสารหรือว่าข้อมูลจากทางฝั่งไทยอ่ะ เขาจะเห็นไหมว่า โห มันชัดเจน มันแบบสุดยอดจริงๆนะทุกคนคะ แพรวาเห็นที่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวเพิ่นเบิ่งเนาะ บุคคลที่แบบว่าบ่ได้มีอคติกับไทยนะคะ เพิ่นก็จะฮู้เลยว่านี่แหละคือคนไทยรวดเร็วทันใจและมีความพร้อมทุกสถานการณ์ โอเคนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี